The Fool Journey สวัสดีครับ วันนี้ มาขอ review จักรยานอีกรถพับยี่ห้อหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็น ยี่ห้อ birdy นะครับ BIRDY birdy นะครับ เป็นรถจากไต้หวันนะครับ บริษัท Pacific Cycling เป็นผู้ผลิต แต่ว่าดีไซน์จากเยอรมันใช่นะครับ เท่าที่ทราบมานะครับ เป็นดีไซน์ของนักศึกษาเยอรมันนะครับ เวลาวางขายที่ยุโรปจะใช้ชื่อว่า Riese and Müller นะครับ หรือว่า RM นั่นเอง แต่ว่าผลิตโดยบริษัทไต้หวัน ตัวนี้ก็ มีวางขายหลายชื่อนะครับ อันนี้เป็นรุ่น birdy รุ่น น่าจะเป็นรุ่น db1 นะครับ เป็นตัวถัง monocoque รุ่นแรก ปัจจุบันนี้มีรุ่น Gen 2 แล้วก็ Gen 3 นะครับ ล่าสุด Gen 3 ก็เป็นรถดิสเบรกแต่รูปทรงจะแบบลักษณะนี้นะครับ ต่างกันที่รายละเอียดเล็กน้อย ครับ ก็คือรุ่นพัฒนาของ รถจักรยานเปอร์โยนั่นเองนะครับ ว่าเราจะเรียกว่าจักรยานขาไก่ เพราะจะเก็บหน้าเหมือนขาไก่ ตัวนี้เป็นล้อ 18 นิ้วนะครับ ทั้งหน้าทั้งหลังเหมือนกันทุกรุ่นนะครับ ล้อจะเป็น 18 นิ้วหมดเลย ครับ พับได้พับแบบเดียวกับปลอมตันเป็นม้วนหางเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกันครับ สำหรับจักรยาน birdy นะครับ ปัจจุบันก็มีจำหน่ายในประเทศไทยนะครับ โดยบริษัท Interbike Thailand ครับ อะไหล่ต่างๆ ปัจจุบันนี้ก็เป็นรุ่น Gen 3 แล้วนะครับ สำหรับอะไหล่ต่างๆที่ใช้นะครับอย่างของผมรุ่นนี้ สเปคมาตรฐานของจักรยาน birdy ก็คือมีล้อ 18 นิ้วนะครับ สำหรับพวกเกียร์นี่ก็สามารถเปลี่ยนได้ตามที่ต้องการนะครับ ก็เป็นอะไหล่เหมือนกับเสือภูเขานะครับ เปลี่ยนจานหน้าก็ได้เกียร์ก็ได้นะครับ พวกดิสพวกเบรกก็เปลี่ยนได้อย่างตัวนี้เป็นรุ่นเก่าเป็นเบรกปีเซอร์ครับเปลี่ยนได้ อันนี้เป็นจานของ birdy โดยเฉพาะนะครับ ติดมากับรถไม่ได้เปลี่ยน แต่ก็สามารถซื้อเปลี่ยนเป็นจาน2ใบก็ได้นะครับ ใส่สับจานหน้าได้ speed นะครับ อันนี้เป็น9เกียร์9 speed นะครับ เป็นผีอวาริโอครับติดมากับรถ ไอ้ตัวแดงๆนี่คือตัวยกโซ่ครับเวลาพับ อย่างพวกเฟืองนี่เราก็สามารถซื้อเป็น10 speed มาใส่ก็ได้นะครับ นี่นะครับตรงนี้ จะมีสำหรับใส่ สับจานหน้าได้นะครับ ถ้าจะต้องใช้ มีรูเตรียมไว้ให้สำหรับใส่สายเกียร์นะครับ แต่คันนี้ใส่จานเดียวนะครับ ปกติรถพับผมก็ชอบใส่จานเดียว มีตัวบังโซ่สองด้านเลยนะครับ จานที่ติดมากับ birdy ปลอดภัยครับ รับรองว่าไม่ไปโดน เอาโซ่ไปเลอะขาใครเวลาหิ้ว แล้วก็ป้องกันใบฟันกระแทกพื้นด้วยนะครับ เวลาเราพับ ป้องกันสองชั้นเลย จุดเด่นอีกอย่างของจักรยาน birdy นะครับ ก็คือกันสะเทือนด้านหลังนะครับ เป็นลูกยาง ก็เป็นลูกยางตันๆนะครับ ไม่มีอะไรครับ ตัวนี้ก็มีสามารถเปลี่ยนเป็นแบบนิ่มแบบแข็งได้นะครับ มันไม่ได้เป็นโช้คครับ แค่กันสะเทือนทำให้ ลดแรงสะเทือนลงไปได้นะครับ เวลาขี่ก็จะนุ่มๆหน่อย ตรงนี้ของผมนี่เป็น V-brake นะครับ เปลี่ยนเป็นไลท์โปรรุ่นนี้เป็นก้านยาวครับ สามารถใส่ 120 นิ้วได้ด้วยครับ ก้านจะยาวกว่าปกติ ถ้าใส่ 20 นิ้วปุ๊บล้อจะไปติดขอบข้างบนนะครับ เวลาเราใส่ยางใหญ่ ถ้าจะต้องใส่ 120 นิ้วจะใส่ได้แค่ยาง 1.5 เท่านั้นเอง รู้สึกว่าจะเป็นรุ่น Gen 2 นี่จะสามารถใส่ยางใหญ่ขึ้นได้อีกหน่อยหนึ่ง แต่สเปคมาตรฐานเขาต้องเป็น 18 นิ้วนะครับ ใส่ 20 นิ้วแล้วมันจะดูแปลกๆไม่สวย คนอาจจะบอกว่ามันขี่ดีกว่าเดิมอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ผมว่ามันต้องเป็น 18 นิ้วเท่านั้นนะ birdy นะครับ ถึงจะดี ตรงนี้เป็นรูใส่ตะแกรงของ birdy โดยเฉพาะเลยนะครับ ก็สั่งได้จากไต้หวัน เบาะก็เปลี่ยนเป็นเบาะบลุกครับ อันนี้นั่งสบาย กระเป๋านี้ไว้สำหรับใส่ยางในนะครับ เวลาเราขี่ล้อวงล้อแปลกๆนี่นะ18 นิ้วแบบนี้หาซื้อยากครับ ต้องมีพกติดตัวไว้ด้วย เวลายางแตกก็ช่วยได้นะครับไปซื้อตามร้านไม่มีขายแน่นอน รถแบบนี้ออกแบบมาซ่อนสายด้วยนะครับ ตัวถังไม่ชิ้นเดียวกันแข็งแรง มันออกดีไซน์มาแบบเรียบๆนะครับ เรียบง่ายมาก รถรุ่นนี้สังเกตดูมองดูจะไม่ค่อยมีเหล็กเท่าไหร่นะครับ รอยออกนะครับ เป็นเกล็ดปลาสวยงาม เรียบเสมอเหมือนกันเลยใช้คอมพิวเตอร์ออกแน่นอน เวลาเช็ดรุ่นนี้เช็ดง่ายมากครับ เช็ดแป๊บเดียวจบแล้ว ไม่ค่อยมีซอกหลืบเท่าไหร่ครับหรือว่าจับมาขี่อย่างเดียวเลยครับแทบจะไม่ต้องดูแลรักษาอะไรกับมันมาก อันนี้คอนี่เป็นของ birdy เลยครับ ชุดคอ ถ้วยคอนี่ก็ใช้ standard ทั่วไปนะครับ เปลี่ยนได้ แล้วแต่ต้องการเลย แต่สำหรับตัวคอนี่จะต้องเป็นของ birdy โดยเฉพาะนะครับ แล้วก็สามารถแต่งได้นะครับ ตรงนี้จะมีองศาเป็นคอแบบองศาให้เลือกด้วย ถ้าเกิดใครขี่แล้วรู้สึกว่าไม่ค่อยสะดวก ไม่ค่อยกระชับอะไร ไม่ค่อย เหมาะกับตัวเองก็เปลี่ยนองศาที่คอได้แต่ค่อนข้างแพงพอสมควรเลย คอก็สามารถยกแฮนด์ขึ้นได้อีกนะครับ ใครชอบขี่แฮนด์สูงๆก็ยกขึ้นยกลงได้ แข็งแรงครับ ตรงนี้เป็นกันสะเทือนหน้าครับ เป็นจุดเด่นของ birdy เหมือนกัน เป็นสปริงโดดๆครับ ไม่มีอะไรเลยเหมือนกัน แต่ว่าตะเกียบจะเป็นการออกแบบให้ทดแรงนะครับ ตรงนี้ก็จะชอบแตก ต้องระมัดระวัง เวลาไขแน่นๆนี่แตกเปาะเลยนะครับ เป็นอลูมิเนียมแตกง่าย นี่สปริงล้วนๆครับ ตรงนี้ก็มีเปลี่ยนมี modify นะครับ เป็นโช้คก็มีนะครับ เปลี่ยนได้แล้วแต่ราคาเลย ได้ตามราคาเลย แต่ว่า ถึงดูมันจะไม่มีอะไรเลย แต่ว่าเวลาขี่จริงๆเนี่ย มันลดแรงกระแทกแรงสะท้านไม่ได้เยอะมากนะครับ ขี่สบายมากเลย แล้วก็ลุยมันมากรุ่นนี้ ถ้าไม่โดดเนินเรียกว่าทางลูกรังทางวิบาก ขี่ลุยแบบเสือภูเขาได้สบายๆครับ คนตัวใหญ่ๆก็จะขี่ดีนะครับ รถมันแน่นครับ รถถึงมันจะพับได้แต่มันจะแน่นนะครับ ขี่แล้วสนุกครับ ไม่รู้สึกว่ามันย้วยโยกเยกเท่าไหร่ ไม่สะบัดไปสะบัดมาเหมือนรถพับทั่วไป พวกมือเกียร์ปลอกแฮนด์สับจานพวกนี้ก็สามารถใช้แบบ standard ได้นะครับ แฮนด์นี่ผมก็เปลี่ยนเป็นคาร์บอน นะครับ มือเบรกมือเกียร์นี่ก็ทั่วไปนะครับ อันนี้เป็นมือเกียร์ติดรถมา ก็เป็น Avario 9 speed นะครับ เรียกว่าเป็นเกรดต่ำๆเลยของ Shimano เปลี่ยนไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่ครับ โยกเยกโยกไปโยกมานะครับ ถ้าอยากให้ดีก็ต้องไปเปลี่ยนเป็นพวก XT อะไรพวกนี้ กระดิ่งนี่ก็พังไปแล้วครับ พังง่ายมากของปลอมนะครับอันนี้ ที่มาไม่แพง อันนี้ก็ติดไว้เพื่อความสวยงามอย่างเดียว คันนี้ก็ตัวถังนี้ไม่มีที่ติดกระติกน้ำนะครับ ผมก็ซื้อแบบที่ติดกับแผ่นแบบนี้มาติดนะครับยี่ห้อเบนโตะอันละ100 กว่าบาทเองถูกๆ แต่ใช้งานได้ work มากนะครับ ใช้งานจริงสะดวกมาก แล้วก็ซื้อที่เข็นด้านหลังมาติดของไลโปอีกอันหนึ่งนะครับ เวลาพับก็สะดวกดี ก็ดูว่ารถมันไม่มีอะไรนะครับ ดูมันโล่งๆเลยนะครับ คันก็เล็กมากด้วย ข้อเสียรถรุ่นนี้อันก็คือแฮนด์ตัวล้อหน้าชอบพับเข้ามาอย่างนี้ครับ ไม่ยอมตั้งตรงไม่รู้ว่าเป็นคันผมคันเดียวหรือเปล่า เวลาตั้งตรงเผลอปุ๊บมันจะพับแบบเลยนะครับแล้วบางทีล้มเลย อันนี้เป็นซ่อนสายนะครับ ตัวถังจะทำซ่อนสายเบรกสายเกียร์ไว้ให้ดูแล้ว เวลาพับก็จะไม่เกะกะมาก ถ้าพับยังไงก็สู้บอมตันไม่ได้นะครับ ตัวล็อกด้านหลังนี้มีพลาสติกอันเดียวนะครับ เกี่ยวเอาไว้เฉยๆไม่ได้มีระบบกลไกที่จะล็อกอะไรเลยนะครับ เพราะว่าเวลาเราขี่มันจะเป็น แรงกดอยู่กับ สวิงอาร์มหลังอยู่แล้วนะครับยังไงก็ไม่มีหลุด นอกจากจะไปโดดเนินเท่านั้นเอง ด้านหลังเหล็กแท่งเดียวเลยนะครับ ดูแล้วโล่งมากครับ เป็น minimalist มากเลยรถนะครับ เห็นไปไหนก็จะแปลกๆ คนก็จะชอบมองหน่อย นี่ผมก็ไปติดขาตั้งมาด้วย มินอร่านะครับอันนี้ ทำสำหรับ birdy โดยเฉพาะ ล้อ 18 นิ้วของ birdy นี่ซี่ลวดจะถี่เลยนะครับซี่ลวดแบบ เรียกว่าจำไม่ได้กี่ซี่แต่ว่าถี่ ถี่กว่ารถพับทั่วไป เพราะฉะนั้นทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับ เพราะฉะนั้นมันทำให้ล้อมันแข็งพอสมควร จะไปลุยขึ้นฟุตบาทกระโดดลงฟุตบาทอะไรอย่างนี้สบายๆเลยนะครับ ไม่ต้องเกรงใจเหมือนกับพวกรถพับทั่วไป แล้วก็ดุมล้อนี่ใช้ความกว้างเท่ากับเสือภูเขาทั่วไปเลยครับ ปกติ ถ้ารถพับธรรมดานี่ดุมหน้าจะเล็กกว่า จะสั้นกว่ามาดูวิธีพับกันนะครับ เรามาดูมิติก่อน มิติรถนะครับล้ออยู่แค่เข่าผมเองนะครับ ผมสูง 168 หนักประมาณ 60 นะครับคือไปนั่งแล้วจะรู้สึกว่ามันก็ขี่ คล้ายๆกับเสือหมอบนะครับ เสือหมอบแบบจับแผ่นที่บาร์ด้านบน ก็เรียกว่า ไล่เสือหมอบมือใหม่ได้สบายๆนะครับคันนี้ เรียกว่าถ้าไม่ใช่เสือหมอบมือเก่านี่หนีไม่ออกครับ ขี่สนุกครับทำความเร็วได้ดี แล้วก็ไม่ต้องกังวลเรื่องหลุมบ่อมาก แต่หน้ามันจะหน่วงๆหน่อยขี่แล้วมันจะแบบ บอกไม่ถูก มันขี่สนุกแต่ขี่ไม่สบายนะขี่ช้าๆไม่ค่อยสบาย ต้องขี่แบบเน้นขี่เร็วๆอะไรแบบนี้คันนี้ แล้วก็ลุยได้ครับ เวลาเจอหลุมเจอบ่ออะไรก็วิ่งใส่เข้าไปได้เลยนะครับ ระบบช่วงล่างกันสะเทือน ระบบการพับนี่ทำให้แข็งแรงมาก มาดูวิธีพับนะครับ เริ่มต้นก็จับยกหลังขึ้นมาก่อนครับ ก็แค่ปลดง้างตัวล็อกออกนะครับ ยกหลังขึ้นมานะครับ แล้วก็ปลดเบาะให้หลวมไว้นะครับ เดี๋ยวเบาะจะเป็นตัวล็อกกับล้อหลัง ที่เฟรมนะครับ การเบาะจะไปล็อกกับเฟรมล้อหลังนะครับทำให้ล้อไม่ไหลกลับลงมานะครับ ถ้าเกิดไม่มีขาตั้งที่ผมติดเพิ่มก็สามารถดึงก้านเบาะลงไปให้สุดแล้วก็เป็นขาตั้งได้นะครับ แล้วก็ไปพับล้อหน้าครับ ดูมันจะเก๊ๆกังๆเลยนะจริงๆบอกเลย แต่พับจริงๆเร็วนะครับ ประมาณสักนาทีเดียวก็ไม่ถึงนาทีนะครับ เสร็จแล้ว พับล้อหน้าเสร็จก็ไปพับแฮนด์ลงไปปุ๊บเรียบร้อยครับจบ ถ้าดูข้างๆก็จะดูดีนะครับดูเรียบร้อยเป็นก้อนเหลี่ยมดีนะครับ ยาวประมาณสัก140 150นะครับ ยกก็เบาครับประมาณ9กิโลนะครับคันนี้ แต่ดูตรงนี้ดิครับแหมมันบานออกเกะกะมากพอสมควรเลย นะครับแล้วก็ไม่เป็นก้อนด้วยมันจะเป็นแบบยืดยืดหดยืดยืดหดหดบอกไม่ถูกอะนะครับ นี่ต้องบอกว่าพับไม่เรียบร้อย เวลาพิงลงไปนอนกับพื้นก็ สีเสือก็ถลอกได้ง่ายนะครับอันนี้ วิธีที่เคลื่อนย้ายเวลาพับแล้วที่ดีที่สุดก็คือยกนั่นเองครับ ยกนี่แน่นอนสุดนะครับ และด้วยความที่มันใหญ่แล้วก็บานออกนะครับเพราะฉะนั้น ก็เวลายกขึ้นรถเมล์เนี่ย ยากมากนะครับรถเมล์บ้านเราประตูเล็ก มาดูใกล้ๆนะครับดูอย่างนี้ก็จะดูเล็กๆดีนะครับดูเรียบร้อยดี แต่คันนี้ยกขึ้นรถไฟได้นะครับสบายๆ แล้วเรามาดูด้านข้างจะเห็นว่ามันบานออกเยอะ อันนี้ผมพับผิดวิธีด้วยนะผมลืม จริงๆจะต้องดันโซ่ขึ้นไปก่อนโซ่ตกแล้วเวลากางออกจะโซ่มันจะติด ก็บอกตรงว่าคันนี้พับ10 ครั้งนี่ไม่เหมือนกันสักครั้งครับจำไม่ได้สักทีว่าพับแบบไหนเดียวกัน เนี่ยโซ่มันจะหย่อนลงไปกองอยู่แล้วมันจะไปขัดกับเฟือง คือถ้าไม่รีบร้อนมากนะครับแล้วก็มีที่ว่างนะครับก็ถือว่า ใช้งานได้ครับในการพับไปวางอะไรแบบนี้นะครับขึ้นรถไฟฟ้าอะไรก็ได้นะครับ เพราะว่าหิ้วก็ได้นะครับไม่หนักมาก แต่ถ้าเกิดที่แคบแล้วก็ประตูแคบอะไรอย่างนี้หรือว่าต้องรีบเนี่ย ก็ รถ birdy นี่ก็ค่อนข้างจะไม่ค่อยทันการนะครับ แล้วก็เวลายกที่แคบๆก็จะลำบากมันก็จะมีอะไรที่ไปติดไปขัดอยู่เรื่อย มาดูวิธีแก้ ปุ๊บวิธี เปิดก็เร็วมากไม่นอนเลยครับ นี่โซ่จะไปขัดละอันนี้พอดีผมไม่ได้ทำไม่เรียบร้อยตอนพับครั้งแรก บางทีถ้าเกิดเผลอมันขัดแบบตกเฟืองนี่โอ้โหงานเข้าเลยนะครับมือไม้เลอะเทอะเลย นี่โชคดียังไม่ตกเฟืองมาก แค่นี้เรียบร้อยแล้วก็ปรับเบาะขึ้นมา ตามที่ต้องการสังเกตว่าเบาะจะสูงก็เท่ากับแผ่นเลยนะครับเหมือนกับคล้ายๆกับเสือหมอบเลย เดี๋ยวมาลองพับใหม่นะครับนี่เราปรับโซ่ขึ้นก่อนนะครับ เอาตัวเกี่ยวโซ่ก่อนให้โซ่มันตึงเวลาม้วนหางโซ่จะได้ไม่หย่อน แล้วก็คลายเบาะไว้นะครับแล้วก็ ปลดล็อกตีนเตะนะครับปกติใช้ตีนเตะ ปุ๊บอันนี้โซ่จะตึงแล้วนะครับไม่หย่อนลงไปแล้ว แล้วก็ยกล้อขึ้นเอาเบาะเสียบลงไปมันก็จะไปล็อก กับล้อพอดีนะครับล้อจะไม่ตกมาแล้ว แล้วก็มาพับด้านหน้า ฟึบ แล้วก็พับแผ่นลงแค่นี้ก็จบเสร็จพิธีครับ เรียบร้อยครับอันนี้ ก็เคลื่อนย้ายได้สะดวกครับ ถ้าไม่ต้องเข้าประตูรถเล็กๆก็บอกตรงว่าก็ไม่มีปัญหาครับ แล้วบางที แล้วก็ หาอะไรมัดไปก็ได้นะครับ การคลาย เพราะมันไม่ประกบสนิทรถแต่ละคันก็แต่งไม่เหมือนกัน อันนี้ใช้เข็นเวลารถไฟฟ้าก็ใช้เข็นได้ แต่ก็บอกตรงๆว่าเข็นมันก็โอกาสล้มสูงครับเพราะว่าฐานล้อมันแคบยกง่ายกว่าครับยกง่ายสุดแล้ว ยกเดินที่รถไฟฟ้าได้ครับ สบายๆมาดูวิธีกางเหมือนเดิมครับ
วิธียกรุ่นนี้นะ ชอบยก
ปกติผมจะชอบยกแบบนี้ครับยกตรงหัวมันนะแล้วก็ล้
ก็เก่งมาก
อลากไปเงี้ยครับ คล้ายกระเป๋าเดินทางนะครับ สะดวกกว่า
วิธีการ
มาลองกางครับปุ๊บยกแขนขึ้นนะครับพับ ก็ไม่ได้หนักหนาเลยนะครับจริงๆพับง่าย ครับแล้วก็คลายเบาะนิดนึงดึงเบาะขึ้นหน่อยแล้วก็ให้มันปลดหลุดออกจากล็อกล้อหลังแล้วก็สะบัดล้อหลังออกแค่นั้นนะครับ วางปุ๊บก็จะเข้าล็อกพอดีนะครับล้อหลังไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นเลย แล้วก็พับล้อหน้าขึ้นแล้วก็วางปุ๊บมันก็จะเข้าล็อกเลยครับยังแก๊กนี่เรียบร้อยครับปรับเบาะขึ้นให้พอดีแล้วก็ล็อกก้านเบาะก็ขี่ได้เลย ง่ายมากนะครับจริงๆเวลาคลายนี่ง่ายมาก สำหรับ review นี้ผมก็บ่นเรื่องการพับของรถรุ่นนี้เยอะนะครับก็ แต่เรื่องการขี่นี่บอกเลยว่าต้องชมเลยว่ารถรุ่นนี้ขี่สนุกครับ ได้มิติของรถใหญ่เลยนะครับเห็นล้อเล็กๆแบบนี้นะครับเวลาขี่ยืนขึ้นไปยืนโยกแบบโยกได้เต็มที่นะครับ มีเท่าไหร่ใส่ได้หมดครับ ไม่มีการย้วยครับ เรียกว่าไปขี่ ความเร็ว30กว่านี่สบายๆ เจอฟุตบาทนี่ก็กระโดดลงได้ครับ มาดูวิธีปลด
วิธีถอด
สปริงด้านหน้าครับ มันจะมีตัวล็อกอยู่นิดเดียวนะครับแล้วก็กดออกแล้วเห็นไหมครับ
ไม่ออก
นี่สปริงนี่ถอดได้เลยนะครับ
ไม่ต้อง
แต่ว่าจะแข็งนิดนึง เราสามารถถอดเปลี่ยนเป็นอันนิ่มอันแข็งได้
แล้วก็ แนะนำนะครับนี้ ที่ติดกระติกน้ำรถรุ่นนี้ไม่มี
ก่อนจะจบ review ก็แถมนิดนึงครับ review ที่ติดกระติกน้ำเบนโตะอันนี้นะครับมันราคาประมาณ รู้สึกจะ100 เดียวครับถูกมาก นะครับ จริงๆต้องติดมีที่ติดตรงนี้ตรงด้านหลังด้วยนะครับ แต่ผมไม่ชอบติด ติดแล้วมันจะกินฝุ่น ก็ไปซื้อที่ติดแบบนี้มาติด นะครับ ล็อกไว้กับคอได้เลย สะดวกดีครับ แล้วก็ใช้งานจริงนี่ใช้ work เลยนะครับ ไม่เกะกะมากด้วย หรือว่าจะติดไว้ด้านหน้าก็ได้นะครับแต่ผม บางทีชอบไปติดไว้ด้านหลัง ถ้ายืนยกอาจจะมีหัวเข่าไปโดนบ้างนิดนิดหน่อยๆแต่ก็ถือว่าดีกว่าติดไว้ที่หลังเบาะหลังครับ มันจะไปกินฝุ่น ก็สำหรับ review นี้ก็ขอจบแค่นี้แล้วกันนะครับ จริงๆรถมันก็ไม่มีอะไรครับ minimalist ไม่รู้จะพูดอะไรนะครับ ก็สวัสดีครับ ฝากติดตามด้วยแล้วนะครับ สวัสดีครับ